สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งคู่คืนวันศุกร์นะครับสุโขทัยเล่นที่ทะเลหลวงต้อนรับการเยือนของหนองบัวพิชยะนะครับวันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณตักสมภพอินบำรุงและผมอัชวงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับนับถอยหลังแล้วครับเกมเริ่ม เปิดมาครับเหมือนส่วนแรกเหมือนเปลี่ยนทางแล้วตัวหนึ่งศูนย์ในบาโจ้แล้วครับโอ้โหตามสูตรของทางสุโขทัย ที่เสาแรกมีการเปลี่ยนทางแล้วเสาสองบาโจ้แย่
โอ้ประตูที่หกของจอห์นบาโจ้ครับซึ่ง เอาฮอสจังหวะ
หนึ่งศูนย์เจ้าถิ่นขึ้นนำเร็วแล้วครับ เรามาต่อบาโจ้ บาโจ้ได้ลุยต่อโยกหาช่อง เอียงหาเปิดไปหาทางมัทธิอุสโอ้โหสองศูนย์โอ้โห โอ้แค่ไม่ถึงห้านาทีครับ
บาโจ้โฉบพักอกมาแล้ว ดึงจังหวะหยอดไปโอ้โหไม่เข้าครับสองคนของทางหนองบัวพิชยะนะครับ แค่ประคองครับวรบุตร
ทั่วไปของชาวต่างชาตินะครับแต่ว่า <laughs> ตัวมัทธิอุสเนี่ย สูงเกิน <laughs> บอกมาตอนแรกตรงนี้ไม่พ้นอาคาไซซัดแล้วตีไข่แตกได้ของทาง ฝั่ง หนองบัวเนี่ยครับไล่มาแล้วโดยอีซ่าล่ะครับ
โอ้โหเอาละครับแบบนี้นี่ผลแรกๆก็ เอาประตูไล่มาได้ทันทีครับถือว่าดึงโมเมนตัมกลับมาแล้วครับ ลูกตั้งเตะที่ ใช้วิธีเปิดแล้วก็หม่งตั้งย้อนกลับไปนะครับจากวีรยุทธ์ศรีวิชัยครับ
เลอสัน ขวามีขอซัดเองครับเลอสันนุ่นกระชอกมาไม่อยู่ซ้ำได้ดิครับโอ้แต่ล้ำหน้าธงขึ้นมาล้ำหน้า <laughs> อย่างยังแค่สองหนึ่งอยู่
เลอสันจังหวะวางเท้าเหลื่อมไปแล้ว ก็เป็นวรวุฒิที่
บาโจรอ แล้วเปิดเปิดมาให้กับมาทิอุสเบิ้ลแล้วตรงนี้ซ้ำของทางโอ้โหได้ครับเราจะมาเปิดมาของทางฝั่งซีโร่ก่อนแล้วก็มาทิอุสเสยง่ายๆ
จอห์นบาโจเปิดมานี่โอ้โห จอร์จเฟลิเป้นี่คือ พยายามจะใช้ตัวดันอย่างเดียวเลยครับไม่กล้าที่จะ หันมาเพื่อสกัดนะครับ โอ้ดันทางโฟนาซารีแต่ก็พฤศจิกายน
บอยามา ชงของทางฮาร์เบอร์ได้แล้วตรงนี้อาครับยาเดียวไม่ได้ง่ายมีมีทางก็ไล่ได้ก็สองสามโดยทางฝั่งชาววินแล้วครับ
โอ้โหลงมาเป็นตัวสำรองครับแล้วยิงประตูปลุกความหวังครับ มีส่วนร่วมกับ การได้ประตูเลยเหมือนกันนะครับสำหรับพวกตัวสำรองของ หนองบัวพิชยะครับทั้งคนโขกตั้งอย่างมาคัสฮาเบอร์แล้วก็คนจ่าย
เน้นซ้ายอยู่ครับแทงมาสิโรจน์ทัน ไม่เปิดครับคลองบอลไหลมาให้กับทฟิโชบโชบแล้วซัดเลยครับแสกหน้าแล้วก็สี่ประตูต่อสองโอ้โห โอ้โหทำได้ครับ
โอ้อับดุลฮาฟิสเบราเฮงครับ สีโรจน์ให้มาที่ว่างแล้วยิงดื้อๆเลยครับโอ้โห นี่คือ เหนือความคาดหมายเลยครับ
อืม ให้ทัศนพงศ์ทิ้งมาทางซ้าย อับดุลฮาฟิดเปิดเปิดย้อยย้อนหลังติดวรุษแล้วเข้าเหลี่ยมนี้ของทางมัตซุยโอ้โหห้าสองยิงครับว่าหนองบัวไปพลาดท่าโดนลงโทษเลยครับ
โอ้หนองบัวพิชยะมาเหมือนกับ แผ่วนะครับ โอ้แล้วสกัดลูกนี้ก็ เข้าทางเลยครับที่สำคัญนี่คือยิงคมมากนะครับวรวุฒินะครับที่ดักไม่ขาดครับแล้ว
แล้วก็จบเกมว่าสุโขทัยทำได้อย่างยอดเยี่ยมแหละครับ